สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผมครูทินถิ่นอีสานครับในช่องปฏิทินถิ่นอีสานนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ พาทุกคนมาเฮ็ด กระชังนะครับเลี้ยงปลานะครับด้วย ท่อ pvc นะครับอ่าอันดับแรกนะครับกสิมาเบิงนะครับวัสดุอุปกรณ์มีอย่างแน่นะครับ อ่าท่อ pvc นะครับ แต่ละท่อนนะครับมันสิยาวสี่เมตรเนาะผมจะใส่ทั้งหมดสิบสี่ท่อนนะครับนี่ ท่อนยาวตัวนี้จะสิเป็น นะครับ ด้านยาวนะครับด้านยาวนะครับยาวสี่เมตรนะครับผมจะใส่สี่ท่อนนะครับ ความยาว สี่เมตรนะครับสี่ท่อนนะครับนี่ อันนี้คือด้านกว้างนะครับนี่ ผมสิ ตัดลงมาเหลือแค่สองเมตรนะครับด้านกว้างสองเมตรนะครับใช้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ด้านกว้างผมใส่เจ็ดท่อนนะครับ นี่ความสูงครับ หนึ่งเมตรนะครับความสูงของกระชังครับอยู่ที่หนึ่งเมตรใส่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับความสูงนี่ผมจะใส่สิบท่อนนะครับ อ่าที่นี่เข้ามาเบิ่งขอต่อนะครับ อันนี้จะเป็นขอต่อสี่ทางตั้งฉากนะครับข้อต่อสี่ทางตั้งฉากนะครับผมจะใช้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ข้อต่อสี่ทางตั้งฉากใช้หกตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อต่อสามทางตั้งฉากนะครับข้อต่อสามทางตั้งฉากนะครับ ใส่ทั้งหมดแปดตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามทางต่อตรงนะครับ สามทางต่อตรงใช้ทั้งหมดหกตัวนะครับ อ่าทีนี้ครับมาเบิ่งราคานะครับของท่อ pvc นะครับ ท่อ pvc ขนาดสี่หุนนะครับผมที่ใส่ทั้งหมดสิบสี่ท่อนนะครับแต่ละท่อนยาวสี่เมตรเนาะนะครับ ท่อนละสามสิบแปดบาทครับ สิบสี่ท่อนนะครับกะห้าร้อยสามสิบสองบาทนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นสามทางตั้งฉากนะครับ ตัวละสิบหกบาทนะครับผมใส่แปดตัวนะครับกะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท อันนี้เป็นสามทางต่อตรงครับ ตัวละหกบาทนะครับ ผมใส่หกตัวกับสามสิบหกบาท ตัวนี้จะเป็นสี่ทางตั้งฉากนะครับอ่า ตัวละสิบหกบาทนะครับผมใส่หกตัวกับเก้าสิบหกบาทนะครับ รวมครับขอต่อสามอย่างนี้นะครับ สองร้อยหกสิบบาทนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ผมใส่นะครับ ท่อ pvc สี่หุนเนาะนะครับ สิบสี่ท่อนนะครับ ราคาห้าร้อยสามสิบสองบาทนะครับบวก กับขอต่อต่างๆนะครับ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ผมประท่านในบวกผาแยงผาดางนะครับ อ่าผาแยงผาดางนะครับ ผมสินะครับ เอาเหลือใส่จากการเฮ็ดกระสังกบที่แล้วนะครับ มาใส่ในเฮ็ดกระสังปลาในครั้งนี้นะครับ ต่อมานะครับ อ่าผมสินะครับ แยกนะครับ ความยาวนะครับ สี่เมตรนะครับ ให้เหลือ ท่อนละหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ได้สี่ท่อนนะครับ เพราะว่าจะเอาขอต่อนะครับ มาต่อใส่ตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับ นี่คือหนึ่งเมตรนะครับ ตัดออกมาแล้วนะครับ เหลือหนึ่งเมตร เอาแยกมาอีกนะครับ อ่า นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เฮาได้ตัดท่อนท่อ พี วี ซี นะครับ ของความยาวนะครับ ทั้งหมดสี่ท่อนเนาะครับ แบ่งออกมาท่อนละเมตรนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดสิบหกท่อนนะครับ นี่คือความยาวนะครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมสิประกอบด้านล่างของกระสังกันครับ ผมว่างสามทางตั้งฉากกันนะครับ อันนี้คือสามทางตั้งฉากสี่ตัวนะครับ สามทางตั้งฉาก สี่ตัวสี่มุมนะครับ ด้านล่างของกระชังนะครับ อ่า แล้วก็ซิมี่นะครับ ตัวนี้สามทางต่อตรงนะครับหกตัวนะครับ อ่า สามทางต่อตรงหกตัวนะครับ อ่า ไปเบิ่งวิธีประกอบเลยครับ อ่านะครับ ผมว่าใส่กาวท่านะครับ อ่า บ่ต้องใส่กาวท่านะครับ มันก็แน่นแล้วครับ นี่ นะครับ บ่ท่านได้ยัดแน่นนะครับ อ่า นี่ครับ ว่างปึ๊บ อ่า นะครับ เรียบร้อย ง่ายๆเองนะครับท่านี้นะครับ แค่ห่อซุปใส่ซื่อๆครับ นี่ครับ แค่ซุปใช้ซื้อก็ได้แล้วครับนี่บ่ต้องทากาวมันแน่นแล้วนะครับ เวลาเราสิถอดออกมันก็ง่ายนะครับ เวลาเราสิ ถอดออกง่ายไปหม้องอื่นนะครับ ผมได้ทำการประกอบนะครับด้านล่างของกระชังเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านล่างของกระชังนะครับนี่ ด้านล่างของกระชัง ครับ อ่าครับต่อไปนะครับ เฮาสิประกอบความสูงนะครับ ใส่ทั้งหมดสิบท่อนนะครับความสูงสิบท่อน อ่านะครับเราได้ประกอบความสูงเสร็จเรียบร้อยครับนี่ นี่คือความสูงนะครับหนึ่งเมตรนะครับสิบท่อน ต่อไปกับประกอบส่วนบนของกระชังนะครับ ผมที่ใส่สามทางตั้งฉากนะครับ สี่ตัวนะครับสี่ตัวสี่มุมนะ สามทางตั้งฉากนะครับ สี่ตัวนะครับสี่มุมนะครับแล้วก็เป็นนะครับสี่ทางตั้งฉากนะครับหกตัวนะครับ นี่คือสี่ทางตั้งฉากนะครับหกตัว อ่านี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางกว้างนะครับ กว้างสองเมตรนะครับ กรอกไปเลยนะครับนี่ ครับเสียบอย่างเดียว นะครับ นี่คือด้านกว้างนะครับสองเมตร อ่า ต่อไปด้านยาวนะครับอันนี้คือท่อนละหนึ่งเมตรนะครับ ท่อนละหนึ่งเมตรนะครับ ด้านยาวนะครับอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราประกอบนะครับคานด้านบนนะครับนี่นะครับ ด้านบนนะครับความยาวสี่เมตรเหมือนกันนะครับนี่ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้กว้าง สองเมตร นี่ครับ แค่เราซูมเข้าไปซื้อนะครับนี่ อ่า นะครับ ต่อไปครับประกอบคานนะครับ อีกหนึ่ง สอง สามอีกสามตัวนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือกระสังปลานะครับนี่ นี่คือโครงสร้างของกระสังปลา ครับ เห็นไหมครับประกอบง่ายนะครับบ่ต้องใส่กาวนะครับ นี่ครับ ความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะครับกว้างสองเมตรสูงหนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปจะนะครับต่อไปเราก็สิเอาผ้าแยงนะครับ มา มัดใส่นะครับนี่ ครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายกระสังนะครับมาอยู่ที่สระของผมนะครับนี่นะครับเพราะว่าที่เฮ็ดงานได้สะดวกนะครับเฮ็ดเสร็จแล้วก็ เอาเคลื่อนย้ายลงสระเลยนะครับ ผมได้ประกอบเรียบร้อยนะครับเนาะนะครับ ให้ทุกคนนะครับเอาเสือกมัดน้ำด้วยครับนี่เสือกนะครับมัดกันหลุดนะครับ นะครับกันหลุดเด้อนี่ครับ มัดเสือกไว้พร้อมกันหลุดนะครับ อ่ะ ที่นี่ผมสิมามัดขวดนะครับมัดขวด ใส่กระสังนะครับ เป็นขวดน้ำนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นขวดน้ำนะครับมัดใส่กระสังนะฮะ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเอานะครับขวดนะครับ มัดกับกระชังเรียบร้อยครับนี่ นะครับ เอาขวดมัดกับกระชังนะครับเพื่อบ่ให้กระชังมันจมนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปครับเราก็จะเอาผ้าแยงนะครับมาใส่นะครับ นะครับ เราก็ทำการเอาผ้าแยงนะครับ มาใส่นะครับกับกระชังนะครับ ที่ใส่เป็นสายเคเบิลไทนะครับนี่นะครับหรือว่าหนวดกุ้งนะครับ มามัดนะครับ มัดปลายก่อนนะครับ เขี่ยมัดทั้งสองด้านนะครับ ครับ อ่าแล้วก็ไล่ตรงกลางครับ หาจุดศูนย์กลางนะครับ คิดว่าซ้ำกันแล้วก็ สายเคเบิลไทมัดเลยครับ นะครับ ไล่ถางมาเรื่อยๆนะครับ ฝนจะตกแล้วครับต้องเฝ้า สายเคเบิลไทนี่มันสิสะดวกนะครับ ดีกว่า เอาเข็มนะครับมาหยิบ มันสา เสร็จแล้วนะครับนี่หลังจากที่เฮานะครับเอาฝาแยงนะครับมาใส่กับกระสังของเฮานะครับเราก็ มัดด้วยสายเคเบิลไทนะครับตัวนี้ครับนี่ เห็นป่ะครับ มีฝาปิดพร้อมนะครับ เวลาให้อาหารนะครับก็เปิดด้านข้างทีนะครับ เปิดด้านข้างออกนะครับ เฮาก็ให้อาหารปลาลงไปนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับกระสังแบบมีฝาปิดนะครับ นี่คือกระสังเลี้ยงปลานะครับ นี่ครับ โอ้นี่นะครับ <coughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ฝนสิตกครับ ฟ้าวครับฝนตก ฝนสิตกแล้วนะครับต้องฟ้าวเฮ็ดนะครับเดี๋ยวทายว่าท่าน นะครับจะเอาลงสระหน่วยนี้แหละครับนี่ เลี้ยงปลาเข็งนะครับผมที่เลี้ยงปลาเข็งเนาะนะครับปลาเข็งเทศเนาะ ตัวใหญ่ๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับ กระสังปลานะครับนี่ลงน้ำเรียบร้อยนะครับโอ้ลอยครับลอยอยู่ด้วยครับนี่ เห็นว่านี่ครับ อันนี้ผมที่เลี้ยงปลาเข็งนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปจัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อน ต้องลงน้ำแล้ว